เริ่มจาก สุวรรณประทีปครับ นะฮะประวัติของท่านโชคโชนมากๆครับเดี๋ยวให้ท่านมาเล่าเองแล้วกันอ่ะขอบคุณท่านครับเรียนเชิญนั่งครับผม
สวัสดีครับมีใครไม่รู้จักผมบ้างไหมเอ่ย <laughs> โอเคนะครับอ่าต้องมีคนใหม่แน่เลยวันนี้มีใครใหม่ครั้งแรกที่นี่ครับโอ้โห ชื่ออะไรเนี่ย เออพี่สั่งนะเอ้ยของผมมีนัดเหมือนกันนะว่าจะมาที่นี่อ่ะคือธงชัยมีใครคนในนี้มีใครชื่อธงชัยไหมฮะ อ้าวไม่มาใช่ไหมฮะ ธงชัยขายไข่โอเคนะครับ วันนี้ อ่าโอ้โหตื่นเต้นมากเลยตบมืออีกครั้งนะครับ นะครับ โอเค อ่านะครับผมวิเชียรสุวรรณประทีปนะครับก็อยู่ในห้อง ซี อี โอ นะครับทุกเช้านะครับมีใครเข้าห้อง ซี อี โอ ไหมครับ โอ้โหเดี๋ยวดูก่อนนะ เอฟ ซี เอฟ ซี ก่อนนะ <laughs> เออนะครับปกตินะฮะผมเนี่ยชอบอยู่ข้างหลังผมไม่ชอบอยู่ข้างหน้าแต่วันนี้นะครับขออยู่ข้างหน้าได้ไหมครับ
ได้
อนุญาตไหมครับ
อนุญาต
โอเคแล้วต้องเสียงดังนะครับวันนี้ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ท่านใจใหญ่ไหมครับ
ใหญ่
ใหญ่ขนาดไหน
ใหญ่มาก
<laughs> โอเคนะวันนี้ผมจะบอกนะครับว่าความสำเร็จ มันต้องเกิดมาจากข้างใน วันนี้ถ้ามีใครโต้ตอบกับผมสุดๆนะครับแล้วท่านจะเป็นแอมเมอรัลอย่างนี้ดีไหมครับ
ดี
ดีไหมครับ
ดี
อ่าต้องรักษาสถานภาพเสียงแบบนี้ตลอดนะครับท่านจะประสบความสำเร็จโอเคไหมครับ
โอเค
อ่าวันนี้เราจะคึกคืนทั้งคืนเลย <laughs> เอาทั้งวันก็พอนะถ้าทั้งคืนนะเดี๋ยวต้องถามแม่พรนะครับโอเคนะครับวันนี้เรามา ที่นี่มาเพื่อ ใช้โทรศัพท์ราคาประหยัดใช่ไหมครับแต่ทำไมต้องขึ้นมาข้างบนนะครับหลายคนนะครับถูกหลอกมามีใครถูกหลอกไหมครับ ยังไม่มีใครหลอกเต็มใจให้หลอกจริงไม่จริง ถ้าหลอกแล้วรวยเอาไหมครับ อ่าโอเคนะครับวันนี้ครั้งแรกเลยนะครับผมว่าครั้งแรกให้กว่าครั้งแรก คนลองนึกหลับตานึกภาพนะครับใครที่เคยครั้งแรกบ้างไหมครับ <laughs> โอเคนะครับมาที่นี่ครั้งแรกนะครับผมก็มาครั้งแรกนะครับโอเคมันตื่นเต้นมากเลยนะครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องกลยุทธ์ สร้างเงินล้านภายในสามเดือนเอาไหมครับ
เอา
เอาไม่เอา
เอา
เฮ้ยเบาไปผมจะบอกนะครับว่าผมคนเดียวอยู่ข้างบนถ้าดังกว่าข้างล่าง ใครแพ้จับแพ้นะครับเราจับแพ้ฟาวโอเคนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะรวยมันจะออกมาจากข้างในโอเคไหมครับ
โอเค
ว้าโอเคหลังจากนี้นะถ้ามีคนหลับนะครับ <laughs> จับฟาว <laughs> โอเคนะครับกลยุทธ์สร้างเงินล้านภายในสามเดือนแสดงว่าแสดงว่ามันเป็นไปได้ ผมมาที่นี่ไม่ถึงสามเดือนนะครับสองเดือนผมก็พิชิตเงินหมื่นนะตำแหน่งเจ็ดนะครับผมมาที่นี่นะครับมาไม่มีใครเลย แสดงว่าสูตรนี้ที่ผมคิดบอสยังไม่ได้คิด แต่ผมคิดว่าโค้ชสุเจนนะครับบอกว่าที่นี่มีสามวันนะครับออนไลน์สามวันมาที่บริษัทถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัท คุณไม่มาบริษัทได้ไหมครับ อ้าวเสียงเบากว่าผมแล้วนะเดี๋ยวจับฟาวนะโอเคนะครับถ้าเราเป็นเจ้าของบริษัทเราจำเป็นต้องมาทุกวันไหมครับ
มา
อ่าผมคิดแบบนั้นครับเพราะผมเป็นเจ้าของผมจึงมาทุกวันผมไม่จำเป็นแค่สามวัน วันนั้นคิดแบบนี้วันนั้นนะครับผมคุยเรื่อง top up to list เนี่ยไม่มีใครเชื่อผมเลยสักคนหนึ่ง สัญญาเครือข่ายหลายคนจะบอกว่าใครจะ ให้เองมาขายจริงไม่จริงเราจะเจอแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นเรามองว่าถ้าเราไม่เลิกใช้โทรศัพท์ ยังไงเราก็รวยโอกาสรวยอย่างน้อยถ้าไม่รวยได้ใช้ฟรีดีไหมครับ
ดี
อ่านะครับผมคิดแค่นี้เองนะครับเอาละผมมาที่บริษัททุกวันนะครับผมคิดว่า ไม่ต้องไม่ไม่ไม่ใช่ว่าหนึ่งเดือนและสองเดือนเนาะผมกะว่าจะมาทุกวันนะตลอดไปอะนะตอนแรกนะแต่ผมมาแค่เดือนที่สองผมก็ประสบความสำเร็จในตำแหน่งเจ็ดแล้วนะครับนะผมมาทุกวันนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้ถ้าบอกว่าถ้าสามเดือนแล้วคิดเงินล้านโอเคไหมครับ
โอเค
เอาละนะครับไปต่อเลยนะครับ
ขออนุญาตพี่วิเชียรครับในช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่เป็น secret ของเรานะฮะเพราะฉะนั้นจะต้องขออนุญาตทุกท่านนะครับที่กำลังถ่ายทำออนไลน์อยู่นะครับเราจะไม่ถ่ายทอดภาพนี้แล้วก็คลิปนี้ออกไปสื่อสู่สาธารณชนก็ต้องขออนุญาตทุกท่านเก็บโทรศัพท์นะฮะไม่อัดคลิปวิดีโอเลยทั้งสิ้นเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากนะครับโอเคไหมครับ
โอเค
โอเคเนาะแล้วถ้าใครอยากจะรู้วิธีสร้างเงินล้านภายในสามเดือนได้ต้องมาที่
เฮ้
ต้องมาที่
นี่
อ่าโอเคนะครับวันนี้ถ้าเราจะมีรายได้เดือนละหนึ่งล้าน เป็นไปได้ไหมครับ เราจะทำอย่างไรโอเคนะครับมาดูครับเดือนละหนึ่งล้าน ใครจะจ้าง บุ๊ก ใครจะจ้างคุณนะครับ การศึกษา สูงไหมครับ
ต้องสูง
ปริญญากี่ใบครับ กี่สถาบันครับ
เยอะ
<laughs> นะอย่างเราไม่ต้องแล้วแก่เกินแกง <laughs> ผมพูดผิดหรือเปล่า ยากนะครับมันยากนะครับโอเคมาดูต่อครับความรู้ความสามารถเยอะไหมครับอย่างผมขายประกันขายชีวิตประกันชีวิตประกันวินาศภัยอสังหาริมทรัพย์เยอะไหมครับหลายอาชีพเป็นช่างตัดผมด้วยนะครับอ่านะครับประวัติการทำงานก็ต้อง
เยอะ เยอะ
อ่าเยอะใช่ไหมครับวันนี้ connection เป็นไงต้องติดต่อตั้งแต่ภารโรงจนถึง ผู้อำนวยการแล้วก็รู้จักตั้งแต่ ผู้ใหญ่บ้านจนถึงกำนันอำเภอ ไปถึงนายกคุณจะต้องเป็นคนแบบนั้นอะ ไหวไหมครับ มีคนแบบนี้ไหมครับในห้อง เอาสักอย่างหนึ่งไหม อ่ะทุ่มเทเวลาทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นงานที่คุณจะได้เงินเดือนเดือนละหนึ่งล้านคุณจะต้องทุ่มเทเวลาทั้งหมดเลย มีไหมครับวันนี้ที่เราทุ่มเทงานแบบนั้นมีไหมครับ
ไม่มี
ยังไม่ต้องถึงหนึ่งล้านก็ได้เอาชีวิตที่แบบนี้มีไหมครับ เราอาจจะทำงานอยู่แต่เวลาทุ่มเทไปรายได้ไม่ใช่จริงไม่จริงนะครับเอาละหลังจากนั้นเรามาดูเจ้าของธุรกิจก่อนแล้วกันนะครับเจ้าของธุรกิจ
ใช่
รายได้เดือนละหนึ่งแสนในนี้ใครมีเจ้าของธุรกิจบ้างไหมครับ <laughs> เจ้าของธุรกิจ <laughs> ขออนุญาตครับพี่ทำอะไรครับพี่เจ้าของธุรกิจ ทำอะไรพี่ขออนุญาต อ่าเจ้าของธุรกิจ ทำอะไรนะ อันนี้ส่งอันนั้นอะไรครับอยากรู้ ขายอุปกรณ์ไฟฟ้าโอ้โหเจอแล้วครับเอาละวันนี้เรามาดูก่อนนะครับว่าถ้ารายได้ต่อเดือนเดือนละหนึ่งล้าน สร้างอพาร์ตเมนต์ สอง ร้อยห้อง มาดูก่อนนะครับ ค่าก่อสร้างห้องละห้าแสน นะครับวันนี้โจทย์ของเราก็คือรายได้เดือนละหนึ่งล้าน โอเคไหมครับเราเป็นเจ้าของธุรกิจวันนี้ การที่เราจะสร้างอพาร์ตเมนต์จำเป็นต้องมีอะไรก่อนครับ
มีเงิน
ที่ดินอ่าโอเคไหมครับเรามีที่ดินแล้วนะครับพ่อแม่ให้ไงพ่อแม่ให้ไว้ก่อนนะครับเรามีที่ดินเสร็จปุ๊บเรามีเงินพอไหม ปัจจุบันไม่ค่อยมีใครมีเงินสดเนาะที่จะไปสร้างอพาร์ตเมนต์ส่วนใหญ่จะเอาไปฝาก แบงค์นะครับพอไปฝากแบงค์เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับค่าใช้จ่ายนะครับวันนี้เราประเมินไว้ที่ห้องละ ห้าแสนนะครับ ลงทุนทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ร้อยล้าน
ร้อยล้านโอเคไหมครับร้อยล้านเงินอยู่ไหนครับ
ไม่มี
<laughs> บอกแล้วเราก็ต้อง เออกู้ธนาคารถ้าเรากู้ธนาคารแบบนี้นะครับแล้วเราสร้างอพาร์ตเมนต์ เราเก็บเงินได้เลยไหมครับ
ยัง
ยังใช่ไหมเออแล้วระหว่างนี้ล่ะและระหว่างนี้เราต้องจ่ายดอกไหมครับ
จ่าย
อ่าจ่ายดอกแล้วเอาเงินไหนมาจ่ายเพราะยังสร้างไม่เสร็จ
ไม่มี
เออโอเคเนาะอันนี้ความยุ่งยากแล้วผมเนี่ย มาอยู่กรุงเทพมาเช่าบ้านอยู่มาอาศัยคนมาอาศัยเพื่อนอยู่ ตอนนี้ผมมีห้องเช่าทั้งหมดสี่ห้อง อย่าบอกใครนะว่าผมมีห้องเช่า คุณรู้ไหมเก็บ เก็บค่าเช่าไม่ได้ เป็นโควิดอีกติดไว้สามเดือนและเป็นโควิด ผมขอเชิญ
เอา
เสียงเบาเอาไม่เอา
เอา
เออโอเควันนี้วันแรกนะผมขึ้นเวทีแต่คราวหน้าจะดีกว่านี้ <laughs> โอเคนะครับบริษัทนี้ครับมันเกิดขึ้นจริงไม่ได้ถามเลยว่าคุณมีความรู้อะไรมีเงินเท่าไหร่ขอว่าให้คุณมีใจที่นี่พร้อมจะดูแลท่านทุกคนแล้วที่นี่ไม่มีแบ่งสายไม่มีแบ่งชั้นชนชั้นวรรณะเพราะว่าที่นี่คือหัวใจที่จะให้ทุกท่านมีรายได้เป็นล้านถ้าเราเกษียณแล้วมีรายได้เดือนละล้านเอาไม่เอา
เอา
เอาไม่เอา
เอา
อ่าโอเคต่อไปนะครับวันนี้ลิขสิทธิ์ของแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส แพลตฟอร์มนะครับบริษัทท็อปอัพธุรกิจเนี่ย เขาให้เรา ลงทุนแค่นี้เอาไม่เอา
เอา
มีเงินไหมครับ
มี
<laughs> โอเคไม่เป็นไรนะครับขนาดนี้เท่าไหร่ครับ
หมื่นหกพันแปดสิบสามบาท
เอาใหม่ครับหนึ่งหมื่น
หกพันแปดสิบสามบาท
อ่าโอเค เรานะครับไม่ได้มีแค่ไซส์เดียว เรามีทั้งหมดกี่ไซส์
สี่สาย
อ่าเรามีหมดสี่ไซส์เพราะฉะนั้นเรา ยังให้โอกาสทุกคนแต่ในวันนี้ถ้าเราจะประสบความสำเร็จในชีวิตที่มีรายได้เดือนละหนึ่งล้าน คุณเลือกไซส์นี้ ถ้าไหนๆก็จะทำธุรกิจแล้วต้องการทำยากหรือทำง่ายครับ
ง่าย
อยากสำเร็จเร็วหรือสำเร็จช้า เอาเร็วนะครับเอาเร็วนะต่อไปนะครับนี่คือโจทย์นะครับวันนี้ตั้งโจทย์ก่อนนะครับผมถือว่าถูกที่สุดในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับ ก๋วยเตี๋ยวก็แพงกว่านี้แล้วค่าหม้อก็หมดแล้วนะโอเคนะฮะโจทย์ตรงนี้นะครับทุกท่านคือหนึ่งล้านบาทนะครับมาดูนะครับ โอเคนะครับแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส นะครับ ผมมีเวลาเหลืออีกสามสิบนาทีนะครับไวไปไหมครับ <laughs> โอเคนะแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส ระบบสร้างนะครับสินทรัพย์ดิจิตอลเป็นระบบนะครับคุณรู้ไหม ที่เราซื้อมาเก้งเนี่ย หนึ่งหมื่นหกพันแปดสิบสาม บาท คุณได้ซื้อลิขสิทธิ์นี้ แล้วคุณเป็นเจ้าของเทคโนโลยีผมบอกเลยนะครับว่าเทคโนโลยีมันไม่เต็มไม่ตันไม่ตาย ใครเป็นเจ้าของใครครอบครองคนนั้นถือว่าโชคดีที่สุด แล้ววันนี้เราไม่ต้องนั่งคิดเองเรามีเทรนเนอร์มีโค้ชครูช่วยสอนเรามีบริษัทคอย support ทุกเรื่อง ทุกอย่างเรามีออฟฟิศห้าร้อยล้านไว้ที่ทำงานเห็นภาพไหมครับและเรามีพี่น้องที่อยู่ในห้องนี้พร้อมร่วมทุกข์ร่วมสุข ผมเป็นทหารนะครับอ่าพี่ชายเป็นทหารนะครับสวัสดีครับพี่พี่ก็รู้ว่าการเป็นทหาร ต้องไปเป็นทีม กองร้อยหนึ่งมีสิบเอ็ดท่านกองร้อยนะ หน่วยหน่วยลาดตระเวนหน่วยลาดตระเวนนะครับทิ้งใครไม่ได้ นะครับในห้อง ซี อี โอ ที่ผมเปิดห้องไว้ผมจะไม่ทิ้งใครเลยสักคนหนึ่งนะครับเพราะว่าอะไร โอกาสที่คุณจะสร้าง สร้างชีวิตให้เราเนี่ย ช่วยเหลือคนอื่นวันนี้นะครับผมมาจากจากจากจังหวัดเนาะต่างจังหวัด ผมไม่เคยมีโอกาสเลยผมวิ่งหาโอกาสตลอดแล้วการที่วิ่งหาโอกาสของผมนะครับ ผมก็ไม่มีใครให้โอกาสผมเลย แล้วผมคิดทุกครั้งนะครับว่าถ้าผมมีโอกาสเมื่อไหร่ผมจะเอาโอกาสนั้นให้กับเขาทุกคนนะครับผมจะเอาโอกาสนั้นให้ทุกคนแล้วหลังจากนั้นคุณรู้ไหมครับผมทำหลายอาชีพมากวันนี้ถ้าผมบอกคงจะหมดเวลา นะครับเอาอาชีพปัจจุบันอาชีพแรกก็คือช่างตัดผมอันที่สองก็คืออสังหาริมทรัพย์ นะครับอสังหาริมทรัพย์ก็ทำให้เรารู้จักที่ดินกรุงเทพและปริมณฑลทำให้เราอะชำนาญนะครับก่อนที่จะทำอสังหาเนี่ยผมขับแท็กซี่มาก่อน โชคดีที่ผมไม่เลือกงานการที่ขับแท็กซี่เราจึงรู้ว่า กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยมัน มีเนื้อที่กว้างใหญ่ขนาดไหนและเป็นพื้นที่ที่ตรงไหนที่มีคนที่ต้องการมากที่สุดนะครับนี่คือข้อดีของการทำอสังหานะครับแล้วก็ผมยังไม่พอนะฮะ ผมขายประกันชีวิตประกันวินาศภัยในที่นี้มีใครขายประกันชีวิตไหมครับ อาชีพประกันชีวิตอ่านะครับอ่ามีเพื่อนนะครับผมบอกเลยนะครับว่าอาชีพทุกอาชีพดีหมดซึ่งเป็นอาชีพลูกค้าตัดผมเนี่ยลูกค้าเขาขับรถมา คุณรู้ไหมว่าผมจะขายอะไร <laughs> ขายประกันนะขายพรบรถยนต์ก่อนนะฮะลูกค้ามาปุ๊บนะครับลูกค้าสั่ง ส่งเสร็จปุ๊บผมก็บอกว่า พี่ขับรถมาเนี่ยพี่ซื้อพรบประกันที่ไหน อ่า รู้ไหมครับเขาก็บอกว่าเขาก็ตอบว่าไปซื้อข้างนอกซื้อทั่วๆไปอ่ะ ผมก็บอกเขาเลยครับว่าของผมเนี่ยครับพี่พรบของพี่ซื้อเท่าไหร่เขาบอกเก้าร้อยกว่าบาทรถกระบะ นะครับแต่ของผมเนี่ยเจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยกับเก้าร้อยอันไหนถูกกว่ากันครับ อ่าคุณคิดว่าเขาจะซื้อกับผมหรือซื้อกับที่อื่น อ่าซื้อกับผมเนาะเอาละถ้าเขาซื้อกับผมเสร็จปุ๊บเนี่ยผมขายได้แล้ว เห็นไหมครับลูกค้าก็ต้องต้องการของถูกหลังจากนั้นเสร็จครับตัดผมยังไม่เสร็จนะ มีโทรศัพท์ดังขึ้นมา อ่าคุณคิดว่าผมจะให้เขารับโทรศัพท์ไหมครับ เออพอเขารับเสร็จปุ๊บเสียงต้นสายมาบอกว่า อ่าปลายสายบอกว่าพ่อเติม เงินให้หน่อย นะครับพอเขาเติมเงินเราก็บอกว่าพอเขาให้เขาเติมก่อนเนาะพอเขาเติมเสร็จปุ๊บเราก็ถามว่าพี่ ใช้ระบบเติมเงินหรือรายเดือน นะครับของเขารายเดือนแต่เติมให้ลูกเป็นเติมเงิน คุณเห็นไหมครับว่าผมเนี่ย พร้อมที่จะขายให้เขาอยู่แล้ว นะครับผมก็บอกว่าของผมเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทโทรฟรีทุกเครือข่ายมีอันอินเทอร์เน็ตไม่ลด speed ที่บ้านผมฝั่งนี้ก็จะเป็นพรบประกันรถยนต์มีป้าย อีกฝั่งหนึ่งครับข้างๆกันก็จะเป็นโทรศัพท์จะมีป้ายในห้องร้านตัดผมผมมีป้ายหมดเลย มีป้ายหมดเลยเพราะให้ลูกค้าดูบางครั้งถ้าเราพูดเนี่ยเขาจินตนาการยากเพราะฉะนั้นพอให้เขาเห็นภาพปุ๊บเขาเห็นภาพเขาอ่านออกโอเคไหมครับผมขายแล้วสองอย่างเห็นภาพไหมครับพอลูกค้าตัดผมเสร็จปุ๊บจ่ายตังค์เรียบร้อยผมได้แล้วหนึ่งอาชีพ อาชีพตัดผมได้ตังค์เลยเนาะหลังจากนั้นมาคุยเรื่องพรบประกันรถยนต์เขาก็เป็นลูกค้าผมนะครับเพราะที่บ้านเขามีรถหลายคัน หลังจากนั้นครับเราก็มาคุยเรื่องโทรศัพท์ ง่ายไหมครับสามอาชีพนะสามอาชีพแล้วอาชีพสุดท้ายลูกค้าบอกว่าเขาอยากจะลง เอ็กซ์ แอล เหมือนกันแต่เงินยังไม่มีเขาบอกว่าคนข้างบ้านเขาอ่ะเป็นหนี้ อ่าเขาเป็นหนี้เขากำลังจะประกาศขายบ้าน เข้าทางผมไหมครับ เข้าทางผมเลยโอเคครับพี่ผมเนี่ยทำอสังหาอยู่แล้ว ผมก็เปิดโปรไฟล์ของผมให้เขาดูคือพื้นที่ในโทรศัพท์เนี่ยเราจะมีมีโปรไฟล์จริงไหมให้เขาดูว่านี่คืออาชีพของเราจริงๆนะครับ ผมสามารถที่จะไปรับทรัพย์ของเขาได้ คนหนึ่งคนแสดงว่านี่ครับสินทรัพย์ มนุษย์คือสินทรัพย์ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาอะไรไปใส่ในตัวเขา เขาคือสร้างเขาเรียกว่าเพิ่มมูลค่าทุกคนนะครับเมื่อวานนี้บอสขอบอกว่ารายชื่อคนสนิทของเราทุกคนที่อยู่ในมือถือของท่าน กล้าขายไหมครับ บอสขอซื้อ เห็นไหมครับเพราะว่าคนที่อยู่ในรอบตัวเราคือเป็นคนเป็นทรัพย์สินของเราหมดเลยท่านเห็นภาพหรือยังครับว่าวันนี้ท่านเห็นโอกาสหรือยังครับ บริษัท Top Up to Rich เปิดแพลตฟอร์มตัวนี้มาให้เราให้เราจอง เห็นภาพไหมครับวันนี้นะครับทุกท่านลองดูนะครับทรัพย์สินตัวนี้สามารถประเมินและก็ซื้อขายได้นะครับระบบตัวนี้นะครับขายให้ถูกมากนะครับ เท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นหกพันแปดสิบสาม บาทขายให้ถูกมากเลยนะครับนี่คือสินทรัพย์ดิจิตอลโอเคนะครับต่อไปเลยนะครับ วันนี้โจทย์บอกแล้วนะครับว่าเรานะครับต้องการที่จะมีเงินล้าน วันนี้นะครับ ทรัพย์สินตัวนี้มีทั้งหมดเท่าไหร่ครับไซส์ แอล มีกี่รหัสครับ
สิบห้า
สิบห้ารหัสรหัสละ
ห้าพันบาท
ห้าพัน นะครับสูงสุดนะครับวันละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อวันหรือเดือนละ สองล้านสองแสนห้าหมื่นบาทนะครับนี่คือไซส์ที่ดีที่สุดที่เราจะทำธุรกิจนะครับอันนี้ชี้ช่องให้เห็นเลยนะครับว่าถ้าเราเอาทรัพย์สินที่ผมบอกเมื่อกี้เอามาวางแต่ละรหัสรหัส นะครับเราเอามาวางแต่ละอันแต่ละอันนะครับเห็นภาพไหมครับเพราะฉะนั้นทรัพย์สินของเราจะอยู่ในระบบนี้หมดเลยเห็นไหมครับ จึงเกิดเป็นทรัพย์สินนะครับโอเคต่อไปก่อนนะครับ อ่ะเปรียบเสมือนดอกเบี้ยวันนี้ดอกเบี้ยธนาคาร ศูนย์จุดยี่สิบห้า สตางค์ต่อปี รายได้ ห้าพัน บาทต่อวัน ต้องใช้เงินฝากเท่าไหร่ครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาท ถ้าสิบห้ารหัสครับ อ่านะครับ เท่าไหร่ครับต่อปี รหัสละสองล้านอ๋อเนี่ยครับอ่านะครับเฉลยไปเรียบร้อยแล้ว
ยี่สิบ
อ่าโอเครายได้ต่อวันนะครับรายได้ต่อวันก็คือ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อวันถ้าคูณสามสิบวันได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ
สองล้าน
สองล้านสองแสนห้าหมื่นบาทต่อเดือนถ้าคูณสิบสองเดือนเท่ากับ
ยี่สิบเจ็ดล้าน
ยี่สิบเจ็ดล้านต่อปีเอาไม่เอา
เอา
เอาไม่เอา
เอา
อ่าโอเคนะครับวันนี้มูลค่าทรัพย์สินของเรานะครับมูลสิบห้าพอร์ตนะครับสิบห้าพอร์ต ต่อปีใช่ไหมครับ เจ็ดร้อยยี่สิบล้าน รวมสิบห้าพอร์ตเท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นแปดร้อยล้าน
หนึ่งหมื่นแปดร้อย ล้าน นี่คือมูลค่าท่านเห็นภาพหรือยังว่าระบบของเราให้ได้เกิดจากสินทรัพย์มนุษย์ เกิดจากมนุษย์ที่ผมพูดเมื่อกี้นี้มนุษย์ที่มีคุณค่าเห็นไหมครับแค่หนึ่งคนผมยังขายได้สี่รายการเลย อย่างนี้น่าจองไหมครับ น่าจองไหมครับเพราะ วันนี้เราไม่รู้จะเอาไปอะไรไปจองเขาเพราะเราไม่มีระบบไง ถ้าผมวันนั้นถ้าผมไม่ได้ทำประกันชีวิตประกันวินาศภัยผมก็ไม่สามารถที่จะจองเขาได้นี่คือระบบการที่เรามีระบบนะครับการที่เรามีระบบจะทำให้เราทำงานง่ายโอเคไหมครับการจองคนนี่สำคัญนะครับเราจะเอาอะไรไปจองนะครับมูลค่าทรัพย์สินในวันนี้นะครับ อ่านี่นะครับระบบแอปพลิเคชันสร้างสินสร้างทรัพย์สินดิจิตอลนะครับระบบของเรานะครับ อ่าลองมาดูครับ อ่า ของโค้ช นะครับวันนี้เรามาดูครับว่าทรัพย์สินที่ประเมินมูลค่าที่เราบอกว่า ให้เราจองเป็นเจ้าของก็คือไซส์ เอ็กซ์ แอล หนึ่งหมื่นหกพันแปดสิบสาม บาทนะครับ มาดูครับมาดูราคาประเมินอันนี้ทุกท่านใครยังไม่ได้เปิดรหัสครับ